ตัวตัวเลยอะไรกันนั้นไป
ใบรับรองแพทย์
แล้วเดี๋ยวเขาต้องมาจับที่นี่ จับเลย
ใบสมัครมีแล้ว ประชาชน
ที่นี่มา นะเก๊กหลอดเหลือหมดตอนนี้มีมา3 คน
เก๊กหลอด
ให้เวลาลงมาโชว์หน่อย 029 494
ตอนนี้
นั่งไงได้นะครับผู้ติดตามมีเราให้สองท่าน
เขาหากินเนี่ย ไม่ได้กินข้าว
เดี๋ยวนี่
แล้วก็จะแน่เพิ่ม ผมก็จะออกหมายเลขประจำตัวผู้จับสลากจับสลากครั้งที่หนึ่งนั้นนะกฎหมายให้ผมนะในฐานะผู้สลากก่อนเช่นผมจับนายกขึ้นมาเป็นคนแรกก็คนนั้นจะได้สิทธิ์จับนะครับแล้วผมก็จะจับครั้งแรกนะฮะส่วนครั้งที่สองเดี๋ยวท่านจับนะ นะ ผมเริ่มจับเลยนะครับ ได้สิทธิ์จับสลากคนที่สองนะครับ อย่ารับรัดนะเอารัดนะโอเคครับอย่าค้นครับใจเย็นๆนะครับ ต่อไปครับคุณวิชัยครับ
ใครได้เบอร์อะไรขานเบอร์ตัวเองเลยนะครับ
ครับ
ดร.หนึ่ง ฟังในวันที่14 มีนาคมก็20-30 คน
ครับผม
ใครไม่ได้ อันนี้มี